สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องของการปรับรูปหน้าในส่วนของคางกันนะคะ ในคนไทยส่วนมากจะมีปัญหาคางที่ค่อนข้างถอย เนื่องจากว่าเป็นโครงสร้างทางพันธุกรรมนะคะ คางถอยนั้นเป็นยังไง ให้คุณผู้ชมนึกถึงการลากเส้นจากปลายจมูกผ่านริมฝีปาก และลากลงไปจรดคาง โดยปกติแล้วควรที่จะลากได้ออกมาเป็นเส้นตรงที่มีองศาที่พอเหมาะ แต่หากของคุณผู้ชมท่านใดที่ลากแล้วในส่วนของคางนั้นมีความถอยมากกว่าปกติ นั่นก็คือคุณผู้ชมมีลักษณะรูปหน้าที่มีส่วนของคางน้อยเกินไปนั่นเอง โดยปกติแล้วสัดส่วนนอกจากจะดูในมุมมองที่เป็นแนวด้านข้างแล้วนั้น ก็ยังสามารถดูความเหมาะสมทางด้านหน้าได้ด้วยนะคะ นั่นก็คือสัดส่วนที่ลากจากไรผมจรดหัวคิ้ว และจากหัวคิ้วมาจรดปลายจมูก และจากปลายจมูกมาจรดคางนั่นเอง โดยสัดส่วนนี้ควรจะแบ่งได้มาตราส่วนเท่ากันคือ1:1:1 นะคะ หากของคุณผู้ชมท่านใดไม่ได้เท่ากันตามนี้ นั่นก็แสดงว่าอาจจะมีปัญหาของคางที่สั้นเกินไปนั่นเองค่ะ การแก้ปัญหาของคางที่ถอยร่นเข้าหรือว่าสั้นเกินไปนั้นก็ง่ายมากเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องลงมีดผ่าตัดให้เจ็บตัว ไม่ต้องพักฟื้นแต่อย่างใด นั่นก็คือการใช้ฟิลเลอร์ฉีดคางนั่นเองค่ะ โดยการใช้ฟิลเลอร์ฉีดคางจะมีความปลอดภัยที่มาก และแทบจะไม่มีความเจ็บเลยนะคะ หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการฉีดฟิลเลอร์ที่คางแล้ว ก็เพียงแค่ให้ระมัดระวังในเรื่องของการหลีกเลี่ยงการเท้าคาง หรือว่าการเข้าซาวน่าใช้ความร้อนเป็นเวลา1 สัปดาห์ เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็จะได้สัดส่วนของใบหน้าที่มีคางสวยโดดเด่น และดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ